ค่ะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครุทุกท่านค่ะ ค่ะดิฉัน สุมาลีหาญชัยค่ะ อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะครุ ค่ะวันนี้มาส่งการบ้านหัวข้อ ทำใจให้ไร้ทุกข์ค่ะ ก็เนื่อง ค่ะเนื่อง ด้วย ครูได้ยินใช่ไหมคะ ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ค่ะ เนื่องด้วยช่วงนี้มีปัญหา ที่มี คือพ่อบ้านกลับมาจาก ต่างจังหวัดกรุงเทพนะคะก็ เขาก็ไปนาน หลายปีแล้วเขาก็กลับมา ก็พอดี ก็มาอยู่ได้หลายเดือนแล้วล่ะค่ะครูก็พอดี มีซอง ซองในหมู่บ้านก็คือเพื่อนเขามีงานแต่งลูกสาวเขาก็ให้ซองมาไปผูกแขน งานแต่งลูกสาวเขานะคะ ก็เลยคุยกันว่า จะ บอกเขาว่าจะไม่เอาข้าวจะเอามาแค่ข้าวนะเพราะว่า จะไม่ถืออาหารกับ กลุ่มเนื้อมาให้นะ เขาก็ไม่พอใจ ไม่พอใจคืออีฉันคืออ่าสุข ค่ะก็คือ ไม่ได้ทานอ่าพวกกลุ่มเนื้ออาหารที่มีเนื้อสัตว์นะคะก็เลย ไม่อยากหยิบไม่อยากถือมาให้เขา แต่เขาก็ยังวาง ในการกินอาหารทางโลกยังไม่ได้ เขาก็ กินอาหาร อ่า มังสวิรัติกินอาหารไม่มีเนื้อได้เป็นบาง วันบางช่วงนะคะ ก็เลย ถ้าเวลาเขาอยากก็ให้เขาหาซื้ออาหารกินเอง เขาก็ไม่ยอมเขาก็ว่า ถ้าไม่ไม่เอาอาหารมาให้เขาเขาก็ ไม่อยู่แล้วนะจะไปแล้วนะ <laughs> ไม่พอใจค่ะ ก็เลยให้ลูกชาย ไปด้วยไปถือมานะแม่ไม่ถือหรอกเพราะว่าแม่ไม่กิน ค่ะ อ่า ขอโทษนะคะครูได้ยินหรือเปล่าคะ ค่ะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อันนี้ก็คือจะเล่าเรื่องปัญหาในครอบครัวนะคะคือ มันไม่ได้ดังใจ ก็คือว่าไม่อยากให้ ก็คือว่า ทานไม่ทานเนื้อแต่ว่าก็อดก็อยากให้พ่อบ้านไม่ทานด้วยกันค่ะ ก็ เหมือนว่าอยากได้ดังใจค่ะแต่พอดีมาได้ฟังท่านอาจารย์บรรยาย เทปอาจารย์ที่บรรยายก็โอ้ จริงๆแล้ว คือ ทำใจ ก็คือ ตอนที่ไปไปได้อาหารมาแล้วก็เอาเข้ามาให้พ่อบ้านเขาทาน พ่อบ้านเขาก็ทาน นี้มื้อเช้าเขาก็ลุกมาทำงาน อย่างกระปี้กระเป๋าปกติเขาก็จะนอนนอนบ่อย <laughs> ไม่ค่อยลุกทำอะไรเท่าไหร่ ก็เลยว่าโอ้จริงๆแล้ว อ่า สุคิดเองที่ว่า อ่าอยากได้ดังใจ แต่ว่าก็อยากให้เขา ทำให้แดงใจเรามันเป็นกิเลสที่ อ่าเหมือนว่า เหมือนว่า อยากได้ดังใจนะคะแต่ว่าอยากให้เขาทำให้เรา เหมือนเราได้ดังใจก็เลยมันมีใจที่เป็นทุกข์ แต่พอดีมาฟังเทปของอาจารย์ท่านบรรยายก็เลยว่าโอ้จริงๆแล้ว ตอนนี้เราแค่วางใจ ไม่ให้ทุกข์ไม่ให้กังวลกับเรื่องเขาเขาจะอยู่ยังไง จะกินยังไงก็วางใจกับเขาเขาทำอะไรก็ทำไป เราก็อยู่เฉยๆ อยู่กินยังไงก็กินไปก็มันก็รู้สึกว่า มื้อเช้าก็ดีขึ้นนะคะวันนี้นะคะ รู้ ค่ะ ก็ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะคะ ค่ะ
อนุโมทนากับอาสุมาลีค่ะ ได้ประโยชน์จากการฟังธรรมแล้วก็ได้เอามาทบทวน ไปใช้ได้แล้วรู้สึกพอคิดถูกแล้วมันโล่งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็เลยว่าวางใจให้ใจไร้ทุกข์ดีกว่าเขาจะยังไงเขายังตัด ไม่ได้อย่างเราก็ช่างเขาค่ะ
อืมค่ะค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีกับคนรอบข้างเราด้วยเนาะ
ไม่ค่อย
คนรอบข้างเราก็จะเป็นสุขตอนนี้แหละตอนที่เราวางใจได้นี่แหละนะคะ <laughs> จะไม่ไปกดดันไม่มีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรออกไปเพราะว่าเรามีกิเลสของเราแต่ตอนนี้เราไร้ทุกข์แล้วเรื่องนี้นะคะอนุโมทนากับอสุมาลีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณครูค่ะ
สาธุ ค่ะ
สู้ๆค่ะ
ค่ะ